ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปการ add ธนาคารเข้า Skrill แล้วก็เบิกเงินจาก Skrill ไปยังธนาคารนะครับ อันดับแรกเรามาที่เมนู withdraw นะครับ แล้วคลิกที่ Bank Account นะครับ มันจะมีรายละเอียดบอกคร่าวๆนะครับ ในการทำงานของแต่ละแบงก์เมื่อเข้ามามันจะให้เราใส่รายละเอียดของธนาคารที่เราใช้นะครับว่าธนาคารประเทศอะไรครับ ก็จะมีของไทย ซึ่งเราต้องใช้ของไทยเวลาเรา create อยู่แล้วครับ เรา create เป็นชื่อ account ไทยอย่างเงี้ย เราก็ใส่เบอร์บัญชีธนาคารไปเลยนะครับ ตรงนี้ มันจะใช้ผูกกับรหัสของ SWIFT นะครับ รหัส SWIFT มันจะมีมันต่างมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วว่าแต่ละประเทศแต่ละธนาคารแต่ละสาขาครับ ไอ้รหัสนี้สามารถหาได้จาก Google นะครับ ก็พิมพ์ไปเนี่ยครับ ที่นี้ผมใช้ของธนาคารกรุงเทพนะครับ รหัส SWIFT ก็ BKK BTH BK เนี่ยครับ อันนี้ก็ Copy ไปวางนะครับ ธนาคารกรุงเทพสาขาประเทศไทยเลยครับ ที่ใช้สาขาประเทศไทยเพราะว่าไอ้ Skrill อะหน่วยพื้นฐานของมันมันจะใช้เป็นยูโร ถ้าเกิดเราใช้เป็น USA มันอาจจะแปลงไปแปลงมาเราเสียหลายทอดได้ครับ ไอ้ตรงรหัสธนาคารตรงนี้ไม่ต้องใส่ขีดนะครับ ตอนแรกผมใส่ขีดมาเลยขึ้นเป็นแดงๆ โอเค เมื่อเราแก้ขีดเสร็จแล้วอะมันจะขึ้น next next ต่อไปได้นะครับ ตรงนี้ แล้วกด next ไปนะครับ นี่คือการ add ธนาคารเรียบร้อยนะครับ พอใส่ธนาคารเสร็จแล้วก็มาใส่รายละเอียดต่ออีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีให้ถึงจะมีการใส่รายละเอียดเพิ่มเติมไปหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการใส่ให้ใส่เป็นรหัสบัตรประชาชน บัตรใบขับขี่อย่างเงี้ยครับ เราเลือกได้ว่าจะใช้บัตรไหนครับ ในที่นี้ผมใช้ของบัตรประชาชนของเรานะครับ ก็ใส่เลือกเมนูไปแล้วก็ใส่รหัสบัตรของเราด้านล่างนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็กด next ขั้นตอนต่อไปนะครับ เช็คอย่าลืมเช็คความเรียบร้อยว่าถูกต้องกันมานะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาและช้าไป กด next ไปนะครับ ก็เมื่อกด next ไปจะมาถึงหน้าการเบิก อันนี้มาถึงเข้าเรื่องการเบิกแล้วนะครับ เรา add ธนาคารไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการบอกว่ายอดเงินเราอะ อยู่เท่าไหร่ อันนี้ผูกธนาคารไหนมันจะขึ้นเป็น default ไว้นะครับ ค่าน้อยสุด จะเบิกได้ที่เท่าไหร่ ค่ามากสุดเบิกที่เท่าไหร่ที่เรามีนะครับ อันนี้บัญชีที่ ผมทำไว้อันนี้กับเว็บเล็กๆน้อยๆก็ 7,000 กว่าบาท นี่ครับ มันจะมี minimum แล้วก็ maximum ที่มัน limit ไว้ ก็ใส่ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ minimum ก่อนแล้วดูว่า ถ้า minimum กับตัว เบิกน้อยเบิกมากเนี่ย มันจะเสียอะไรเท่าไหร่หรือเปล่าเนี่ย 7.3.64 อันนี้ ใส่แบบเต็ม max เลย 773.39 เรากด next เลยครับ อันนี้จะบอกรายละเอียดก่อนที่เราจะกดเบิกนะครับ ก็จะมีจำนวนเงิน 73.39 แล้วมันจะมีค่า fee ครับ ค่า fee เรามาดูจากตัวนี้ครับ มันจะมีแจ้งไว้ที่หน้าเว็บมันอยู่แล้วนะครับ เข้าที่ withdraw fund แล้วก็เลือกประเทศไทยนะครับ ถ้าเกิดอันนี้ก็จะบอกการใช้ต่างๆว่าจะมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ นี่ครับ มาดูที่บรรทัดท้ายๆนะครับ Morning withdraw fee current มาที่วรรคสุดท้ายเลยเขาโน้ตไว้นะครับ ผม mark ไว้ตัวนี้ ค่า withdraw fund account มันจะพุ่งสูงที่สุด ที่ 7.5% เลยนะครับ ของยอด เบิกแต่ครั้ง แต่ น้อยที่สุดจะเป็น 5.5 ยูโร ตรงนี้นะครับ 5.5 ยูโรก็เท่ากับ 200 กว่าบาท ตรงนี้นะครับ ค่า fee ตรงนี้เอง คือ 5.5 ยูโร ซึ่งไอ้ตรงจุดเนี้ยผมยังไม่รู้ว่าไอ้ตรง 7.5% อ่ะ ใครจะเบิกอีท่าไหน เบิกเท่าไหร่ หรือว่าเบิกยังไงมันถึงโดนขนาด 7.5% คูณกับยอดเบิกนะ เพราะว่าเท่าที่ดูคือแต่ละคนคือโดน 200 กว่าบาท แค่ตรงนี้ครับ 200 กว่าบาทแต่ละครั้ง นี่ 5.5 ยูโร แล้วแต่ค่าเงินช่วงนั้นครับ 5.5 ยูโรก็แปลงเป็นเงินไทยเท่ากับ 200 กว่าบาทตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเมื่อพร้อมแล้วเราก็กด confirm นะครับตรงนี้ เนี่ยเป็นอันเรียบร้อยในการกดเบิก 7,300 73.39 ส่งไปยังธนาคารเรานะครับ ก็เรียบร้อยอันนี้ก็มาเช็คดู ขึ้น process อยู่ ในหน้าเว็บของตัว Skrill อ่ะมันขึ้น process อยู่นะครับ แต่ในระบบของธนาคารอ่ะมันเข้าแล้วครับ อันนี้ผมมาเข้าหน้าเว็บที่ธนาคารให้ดูครับ ทิ้งเวลาประมาณ 2-3 นาทีครับ ผมเข้าไปเช็คแล้วกดดูเนี่ยครับยอดเงินมันมาแล้วนะครับ ดูวันเวลา วันเวลาแทบจะไม่ต่างกันเลย .53 เนี่ยครับ แล้วมาดูที่ session ของตัวการกดเบิกจำนวนเงินนะครับ เข้าเป๊ะนะครับ นี่ตามที่มันคิดเลย เข้ามานาทีเดียวครับ เงินเข้ามาแล้ว อันนี้ผมทำแยกบัญชีไว้ ในส่วนของค่าธรรมเนียม Skrill นะครับ มันจะคิดตาม level ของ User เราในระบบด้วย ถ้าเกิดเป็นเลเวลแรกก็จะมีตามที่ผมโดนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น step 2จะเป็น Two Skiller ตรงเนี้ย มันจะเสียน้อยกว่าหรือบางคนไม่เสียเลย ก็จะต้องโอนเงินเข้าบัญชีเราหรือว่าใช้ Skrill เราโอนไปยังบัญชีอื่นนะครับ มันถึงได้ up level ตรงนี้ ก็จะเสียได้ถูกลง อันนี้ก็เป็น step ในการเบิกเงิน Skrill นะครับ ขอบคุณครับ